สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสาวกทาสแมวของเรานะคะ Lucky Neko นะคะใครยังไม่กดไลค์พวกเรากดไลค์ดูใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะไปเล่นกันเลยนะจ๊ะวันนี้นะคะเราจะเล่นเป็นซอเหมือนเดิมนะจ๊ะสี่ร้อยบาทอ่าเป็นเบ็ดสี่ร้อยบาทเลยนะจ๊ะเล่นไปเล่นไปเป็นแบบจุกๆนะคะเป็นซอแบบจุกๆนะเออ กดเลยเลยเอะไปจ้าไปอย่าหยุดเลยนะคะไปอย่าหยุดเลยไปอย่าหยุดเลยนะจ๊ะเนี่ยเราอยากได้แบบแมวอ่ะแมวทองคำคูณสองอ่ะอยากได้แมวทองคำเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่เคยได้นะคะเราต้องเล่นให้บ่อยกว่านี้นะคะเพื่อเราจะได้สักครั้งในการเล่นเนาะอืมสักครั้งหนึ่งในการเล่นนะจ๊ะเออสักครั้งหนึ่งนะคะแมวเรานะคะสังเกตว่าแมวเนี่ยมีความแบบอ้วนท้วมสมบูรณ์อยู่นะอ่าไม่ใช่แมวผอมนะแมวเขาอ้วนท้วมสมบูรณ์หมายถึงว่าแบบเก็บทรัพย์ได้มากหรือเปล่านะคะเดาเนาะเดานะคะแต่ว่านางกวักบ้านเราคือสวยนะเธอสวยนะหุ่นดีเลยนะจ๊ะอืมมายังจะมายังรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อใดอันนี้คือลูกเสืออะไรเนี่ยนี่คือลูกเสือนะคะลูกเสือเลยเราก็ไม่เข้าใจว่าร้องทำไมนะคะแต่ว่าน่าจะร้องเพราะว่าเรียกรวมอะไรอย่างงี้ไงเป็นเพลงแบบเรียกรวมนะคะเป็นเพลงเรียกรวมเออร้อนเนาะจริงๆนะเราไม่ชอบเอ่อการใส่ชุดลูกเสือเลยร้อนมากร้อนจริงเหมือนประเทศไทยแบบหนาวยี่สิบสี่องศาใส่แบบมันหนาวอะชุดก็เยอะแยะไปหมดนะจ๊ะแล้วชุดก็แพงมากเลยนะคะก็คือซื้อทีเดียวอะให้ใส่ได้สามปีอะเพื่อที่จะแบบไม่ต้องซื้ออีกนะคะเพราะว่าเปลืองตังค์อะใส่แค่วันเนี้ยซื้อต้องเวอร์วังนะคะ <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะมันเป็นแบบแผนการเรียนเขาเนาะเมื่อเวลาผ่านไปก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นกิจกรรมอย่างอื่นหรือว่าอาจจะมีอาจจะมีน้อยลงนะคะเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กมากกว่าการทำกิจกรรมที่เอ่อ อาจจะก่อประโยชน์น้อยหน่อยหรือเปล่านะคะ เราไม่รู้นะคะ เดา พูด พูดไม่รู้เหมือนกันนะคะ <chuckles> มันก็เป็น อ่า เขาเรียกว่าทุกคนมีหลายความคิดในการใช้ชีวิตหรือในการคิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันจะคิดไม่เหมือนกันเนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะแบบเอาความคิดคนนู้นคนนี้มาแบบเป็นหลักได้นะคะ ขนาดนั้น แต่เราก็ ก็อาศัยส่วนรวมที่สุดนะจ๊ะ เราก็ไม่ได้แบบว่าเอาแบบตัวเราคนเดียวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องอาศัยส่วนรวมนิดนึงเนาะ ไม่นิดนะ เราก็ว่าแทบทุกอย่างนะ ที่เราจะต้องแบบเป็นแบบส่วนรวมอะ ไม่ได้แบบว่านึกถึงตัวเองอย่างเดียวนะคะ เออ มันก็เป็นตามธรรมชาติอะ เราอย่าไปคิดมากนะคะ คำพูดใครนู่นนี่นั่นแบบพอแบบฟังผ่านๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรคิดมากนะคะ ฟังผ่านๆ เหมือนมาพูดคุยเล่นมากกว่านะคะ เพราะเวลาเราสมมติว่าเราไปนั่งพูดคุยกับเพื่อนหรือพูดอะไรกันอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบนั่งคุยปรับความคิดไปเรื่อยๆ ธรรมดานะคะ ชิลๆ นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งฟังนู่นฟังนี่ แต่ว่าเราไม่ ไม่ควรที่จะเก็บมาคิดมากนะคะ อ่า เป็นแบบว่า เป็นการแบบ เหมือนนั่งดูวิดีโอแล้วก็ผ่านไปอะไรประมาณเนี้ย เลื่อนๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ บางอย่างไม่ต้องเก็บมาคิดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันดำเนินไปด้วยเหตุและผลของมัน มันมีเหตุและผลของมันอยู่เสมอนะคะ มันมีเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เออ บางทีเราอาจจะไม่ต้องการเหตุผลพวกนั้นแล้วดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ อย่างที่มันควรจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เออ ชีวิตก็แบบนี้แหละค่ะ มาหรือยังเนี่ย รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เป็นซอแบบว่าชิลๆนะคะ เราก็มาแบบมาเน้นพูดคุยมากกว่า เน้นแบบว่าสนุกสนาน เน้นแบบพูดคุยนะคะ สนุกสนานไหมไม่รู้นะคะ เน้นพูดคุยดีกว่าอะ เน้นพูดคุยเหมือนแบบมาฟังเพื่อนนั่งคุยกันอะไรเงี้ย ซะมากกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าเฉย ทุกคนนะคะ ทุกคนคะ เออ จะพูดคำว่าทุกคนคะ แต่พูดคำว่าลูกค้าคืออะไรเอ่ย ทุกคนคะ อ่ะ เดี๋ยวเล่นอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปแล้ว อ่า เราจะไปผ่อนคลายโดยการอาบน้ำ อาบน้ำด้วยนะคะทุกคน เราไม่ใช่แหนมนะ จะได้หมักให้มันเปรี้ยวนะจ๊ะ เราไม่ใช่แหนมนะ อาบน้ำกันนิดนึงด้วยนะจ๊ะ เออ มันจะต้องอาบน้ำด้วยนะคะ วันหนึ่งก็ขอสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ขอสักครั้งหนึ่งในการอาบน้ำนะ เราไม่ใช่แหนมนะ อย่าไปหมักให้มันเปรี้ยวนะคะ เพราะว่ามันกินไม่ได้นะคะ แหนมมันยังกินได้แต่เรา เรากินไม่ได้นะ ก็คือเราเน่าเลยนะจ๊ะ เออ แต่เรากิน อ่า ไม่ใช่นะคะ <chuckles> อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะทุกคน ใครชอบพวกเราก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังกัน บ๊ายบาย